มาตามสัญญานะครับ ถามมาเยอะว่ารุ่นนี้เมื่อไหร่จะแต่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อีก 2 คันกับเจ้า Honda Civic FE นะครับ โอ้โห แต่งเป็นสไตล์ Type R นะครับ ได้ไปพร้อมหล่อพร้อมซิ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ วันนี้นะครับ มีเสร็จ 2 คันนะกับเจ้าสีเทานะครับเข้มๆแบบนี้ หรือจะเป็นนะครับสีบรอนซ์เงินสว่างๆนะครับ แต่ว่าชุดแต่งเนี่ยเบิกใหม่ทั้งคันทั้งคู่นะครับ อย่างเช่นกันชนหน้านะครับ เบิกใหม่เป็นตัว Type R FL5 นะครับ พร้อมทำสีมาเรียบร้อยนะครับ ถ้าไปซื้อเองเท่าไหร่ฮะ ประมาณ 19,000ใช่ไหมครับหรือจะเป็นล้อแม็กนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่พร้อมยางใหม่ปี 25 นะครับ เป็นล้อ 5 ก้าน เป็นลายก้านวายแบบนี้นะครับ พร้อมยางลาย soft สวยๆนะครับ เบิกใหม่มาประมาณ 40,000นะครับชุดนี้ หรือจะเป็นนะครับ fitment จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับโหลดเตี้ยสวยๆ แบบนี้นะครับอ่ะถัดมาดีกว่านะครับ ข้างๆ หล่อๆ แบบนี้เพราะเป็นรถ sizing ขนาดกลางใช่ไหมครับ นั่งสบายทั้งคนขับและตอนหลังนะครับ ที่สำคัญรถใหม่มาก ปี 22 ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ dark tail ใส่มาให้แล้วนะครับ ได้หน้าอย่าลืมหลังนะครับ ชุดท้ายก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนะ เป็นตัว Type R FL5 นะครับด้านท้ายเท่าไหร่ฮะ เบิกใหม่ก็ 24,000ใช่ไหมครับ ชุดนี้นะครับ ยังไม่หมดนะ ท่อนี่ตรงรุ่นของตัววัยรุ่นเรานะครับ ก็คือท่อ 3 ท่อนะครับ เป็นตัวสีไทเทเนียมแบบนี้นะ ของค่าย Pro d a g g e r นะครับค่ายนี้รู้จักกันดีใช่ไหมครับ งานเขามีความเนียนมากๆนะครับ ปลายลุ้งสวยๆแบบนี้นะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ เบิกใหม่เท่าไหร่ฮะ 20,000ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ แต่ผมก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งนะครับ เราทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ภายในนะครับหรูหรามากทันสมัยเพิ่มตัว FE โฉมล่าสุดปัจจุบันใช่ไหมครับ ดูหน้าจอเขาดิ โอ้โห มีความตั้งๆนะครับ ดูง่ายตัดแสงแบบนี้นะครับ กับเลขไมล์ไม่ได้เยอะทั้งคู่เลยนะครับ คันนี้ สีเทาเลขไมล์ 74,000นะครับ ส่วนสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นสเปคเดียวกันปี 22 กับเลขไมล์ 62,000นะครับ ทั้งคู่เนี่ยก็แต่งมาสูตรเดียวกันนะครับ กันชนหน้านะครับ ล้อช่วงล่างเซ็ตมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังกันชนท้าย Type R เช่นกันนะครับ ท่อใส่มาแล้วนะครับ dark tail ใส่แล้วนะครับ เลขไมล์น้อยกว่า 62,000แต่ว่าขายให้ราคาเท่ากันแล้วกันครับทั้งคู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งแล้ว ผมทำให้แล้วนะ ในราคาทั้งคู่เพียง 789,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้ใครมองหาโฉมนี้นะครับ ก็จัดมาให้แล้วนะอีก 2 คัน จริง ๆ ยังผลิตอยู่อีกประมาณ 6 คันนะครับ ก็มีสีขาว 1 คัน แล้วก็สีดำแล้วก็สีเทา สีบรอนซ์นะครับ อีกประมาณนี้นะครับ ทยอยทยอยแต่งมาอยู่นะครับ ถ้าเผื่อว่าใครนะครับ ใจร้อนรีบมาก่อนได้เพราะว่าล่าสุดเนี่ย2คันนะครับที่ยังแต่งไม่เสร็จจองไปแล้วนะครับ สุดท้ายดีกว่านะครับ ถ้าเผื่อว่าอยากซื้อผ่อนก็ผ่อนได้ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดถ้าซื้อน้ำตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน